ภาษาอีสานเรียกเบิดคำสิว่าวแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มันจะว่าเข้าใจมันก็เลยไปแล้ว มันไม่มีคำพูดแล้วยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไม่เหลือไม่ทั้งตัวไม่เหลือเอง ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดแล้วนอกเหนือตัวนอกเหนือเองยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเอง ไม่มีแม้กระทั่งตัวมีตัวไม่มีนิพพานไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี นิพพานไม่จัดว่าเป็นอัตตาหรืออนัตตา พวกหนึ่งก็ว่านิพพานเป็นอัตตาพวกหนึ่งก็ว่านิพพานเป็นอนัตตา สุดท้ายก็ตีกันสองพวก นิพพานไม่เป็นทั้ง อัตตาหรืออนัตตาไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น นิพพานไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี การฟังธรรมจากองค์มหาบารมีนี้ก็ฟังแบบไม่เอาอะไรไม่เหมือนเราไปเรียนพระไตรปิฎกหรือไปอ่านหนังสือตำราอื่นๆ ที่เราเรียนแล้วต้องทำความเข้าใจ เรียนอภิธรรมเรียนอะไรก็แล้วแต่ต้องมาทำความเข้าใจ ไม่เข้าใจก็งงอยู่นั่นแหละ